สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยค่ะพี่ขากับน้องราพี อี พี ที่หกร้อยสี่สิบเก้านะคะพี่ๆขาหกสี่เก้าประจำเช้าวันเสาร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาหนึ่งชุดค่ะสี่สิบรายการเปิดรายการละสามร้อยบาททุกองค์สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆค่ะโทรทักไลน์ได้เลยนะพี่นะโอเคค่ะพี่ขาก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะพี่ๆขาหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะพี่ๆขา ขออนุญาตเริ่มรายการที่หนึ่งนะคะพี่ขากลับขอโทษขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆที่โทรมานะคะพี่ขา พอดีสองวันที่ผ่านมาน้องรพีทำบุญนะคะพี่ขาได้ทำบุญบ้านนะคะพี่นะก็เลยไม่มีเวลารับสายพี่ๆเลยกลับขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ๆขาก็คือต่อไปนี้ก็คือจะไม่หายแล้วนะคะพี่นะกลับขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ขารายการที่หนึ่ง เป็นเหรียญกนกข้างเจ้าคุณนอค่ะพี่ขาเหรียญเก่าเหรียญสวยแบบนี้นะพี่นะเปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะรายการที่สองเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงอ่าเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิราชปีศูนย์สามค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ขาสามร้อยบาทนะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะสามเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะพี่ขาเป็นเหรียญกลมแบบนี้นะคะปีศูนย์ห้าค่ะพี่ขาด้านหลังประมาณนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ขาสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสี่เป็นพ่อฉุยค่ะพี่ขาพ่อฉุยเก่าสภาพใช้ค่ะอ่าขอโทษค่ะพี่ขา อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะพี่นะพ่ออีเก่าๆสภาพใช้พ่ออีวัดสัตหีบสองสี่เจ็ดสามนะพี่นะนี่ค่ะ เก่าสวยเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะพี่ขาสามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญกรรมการอ่า เหรียญกรรมการปีสองสี่แปดห้าพระพุทธชินราชอินโดจีนค่ะ ด้านหลังอกเราแบบนี้สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่หกค่ะพี่ขาจะเป็น จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ สองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่ขาจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่นะรายการที่เจ็ดค่ะพี่ขาเป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ขารายการที่แปดค่ะเหรียญจอมพลนะพี่ขาเหรียญจอมพลสลิดนะคะพี่นะนี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหายากนะพี่นะ อ่าหลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อจงปลุกเสกนะคะพี่ขานี่เลย เหรียญจอมพลสฤษดิ์นะคะพี่ขาสามร้อยบาทนะพี่นะแบ่งปันค่ะพี่ขา รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีลงยาแบบนี้ค่ะ สองสี่เก้าหกนะคะพี่ขาหลวงพ่อโอภาสีลงยาสามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สิบค่ะ หลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่สุขด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรสามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นอ่า ปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่ขาปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สิบสองค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วปีศูนย์สี่ค่ะ รายการที่สิบสามค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดนั่งบัวค่ะพี่ขา เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแบบนี้ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขานั่งบัวแบบนี้นะคะนี่ค่ะ มีรอยจานซ้ายขวาแบบนี้ค่ะหลวงปู่ทวดออกวัดสแกหลวงปู่ดูปลุกเสกปีสามสองนะคะด้านบนก็มีจานด้วยค่ะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะราคาแบ่งปันนะพี่นะสิบห้าค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่รอดค่ะ เหรียญหลวงปู่รอดวัดบ้านไผ่นะคะพี่ขานี่ค่ะด้านหลังมียันแบบนี้นะพี่นะ หลวงปู่รอดรุ่นแรกค่ะสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองนะพี่นะสิบหกเป็นพระเปิมค่ะ เป็นพระเปิมเนื้อดินแบบนี้จ้ะ สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาท อ่าสิบเจ็ดเป็นพระคงค่ะ พระคงเนื้อดินแบบนี้ค่ะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สิบแปดค่ะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่ขานี่มีตอกโค้ดนะพี่นะ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสามรวยวัดไร่แตงทองค่ะ สิบเก้าเป็นซุ้มกอค่ะพี่ขา สามร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ขาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่นะสามร้อยบาทส่งฟรีไปเลยค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ขาขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะพี่ขา พระขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเป็นเหรียญกลมมาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ขาสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะพี่นะสวยค่ะพี่ขาเก่าสวยสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงค่ะพี่ขาเป็นเนื้อดินเก่า สามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
เอาในเด้เหลี่ยมในเด้หรือเหลี่ยมนอก
ยี่สิบสี่นะคะพี่พี่ขาเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ยี่สิบห้าเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยค่ะพี่ขา พ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่นะขุนแผนหลวงพ่อกวยสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ ยี่สิบหกเป็น พระกิ่งคองตะเคียนนะคะพี่ขาด้านหลังมียันแบบนี้มีรอยจานมียันแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ขาหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ขาสามร้อยบาทนะ ยี่สิบแปดเป็นพระวัดพับค่ะ เป็นพระวัดพับพิมพ์ยืนแบบนี้อ่าขออภัยค่ะเป็นพระวัดพับนะคะพี่ขาพิมพ์สมาธิแบบนี้สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดสามร้อยบาทค่ะ สามสิบจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งสามร้อยบาทนะคะ สามสิบเอ็ดค่ะพี่ขาเป็นพระนิรันตรายค่ะ หนูได้มาคู่กันนะคะพี่ขาน้องรับพีได้มาคู่กันนะนี่อันนี้จะเป็นสามสิบเอ็ดค่ะพี่ขาจะเป็นออกกระไหลทองค่ะ พระนิรันดร์อันตราย สามสิบเอ็ดกระไหลทองมาพร้อมกล่องนะคะ สามสิบสองกระไหลเงินค่ะมาพร้อมกล่อง สามร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะรับคู่ห้าร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ เก่าสวยนะพี่นะเก่าๆสวยๆไปเลยค่ะพี่ขา รายการที่สามสิบสามเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ สามสิบสามจะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทค่ะ สามสิบสี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เหรียญกันภัยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ขาสามสิบห้าค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบค่ะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบปีสองหกรุ่นเมตตาแปดสามนะคะพี่ขา นี่เก่าสวยนะพี่นะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หลวงปู่ชอบวัดป่าสัมมานุสรณ์นะคะพี่ขาสามสิบหกเป็นพระตีกรายเนื้อดินค่ะพี่ขา ถักลวดเก่าๆแบบนี้ค่ะ พระตีกายเนื้อดินถักลวดเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ สามร้อยบาทนะพี่นะ กุวัดพระศรีมหาธาตุค่ะ สามสิบเจ็ดค่ะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะ เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อโสธรนะคะสามร้อยบาทค่ะ สามสิบแปดเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้ค่ะ เก่ามีคาบกุแบบนี้เลยค่ะ สามสิบเก้าค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์สองหน้า สี่สิบจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงค่ะ โอเคนะคะพี่พี่ขาน้องรับพี่ลงครบแล้วนะคะ พี่พี่ชอบรายการไหน ศูนย์เก้าเก้า ค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์กันเข้ามาได้เลยนะพี่นะสำหรับเช้านี้สวัสดีจ้า